ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามารีวิวโรตารี่นะครับ 2 เมตรนะครับ ตอนนี้ใส่รถไถไปแล้ว สิปั่นให้เบิ่งเด้อนะครับ นี่ครับ สภาพประมาณนี้ เดี๋ยวปั่นเลยครับ นี่เป็นรอบช้านะครับ ครับ ตัวนี้เป็น 2 เมตร 20 นะครับ ใส่รถ 47 แรงปั่นให้เบิ่งนะ มีเสียงลูกปืนกากบาทดังนะครับ ลูกปืนกากบาทดัง ตัวนี้ 38,000 ครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรครับ 38,000 นะครับ นี่ครับ สภาพประมาณนี้ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์ครับ 0870341562 ครับ อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรครับ ขอบคุณครับ